เราสองคนคบกันมานาน ที่จำได้ก็ตั้งแต่สมัยเรียน พอเรียนจบเราก็ตัดสินใจที่จะดูแลกันและกัน เราสองคนตั้งใจทำงานหนักเพื่ออนาคต จนวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน แต่โชคยังดีที่เธอปลอดภัย ถึงอย่างนั้นโชคก็ไม่ได้เข้าข้างเราเสมอไป ผมจึงตัดสินใจว่าผมจะซื้อรถสักคัน รถที่ผมมั่นใจว่าปลอดภัยกับคนที่ผมรัก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีที่คุยกับทางเพจอีซูซุคิงยนต์ไปเมื่อกี้ครับ พอดีทางเราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ มีงบอยู่ประมาณ 80,000 บาท อยากส่งงวดละ 8,000 นิดๆ แต่ก็อยากได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ
อ๋อค่ะอย่างที่แนะนำไปก่อนหน้านี้เลยค่ะรุ่นที่เหมาะสำหรับคุณลูกค้านี่เลยค่ะสเปคแคปตัวต่ำเกียร์ออโต้รุ่นที่เข้าเงื่อนไขของคุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยค่ะเราได้เตรียมรถไว้ให้พร้อมแล้ว เชิญค่ะ ทราบมาว่าแฟนคุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะรถอีซูซุของเราแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ความปลอดภัยที่ให้มานั้นเพียงพอในทุกด้านเลยค่ะเริ่มจากภายนอกรถในส่วนของโครงสร้างรถเป็นเหล็กขึ้นรูปชิ้นเดียวมีท่อนเหล็กที่บานประตูดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงล่างยึดเกาะถนนไม่ว่าลูกค้าจะรีบไปส่งของแค่ไหนก็ไม่หลุดโค้งแน่นอนค่ะ ส่วนความปลอดภัยที่อยู่ภายในรถทางอีซูซุได้ออกแบบถุงลมนิรภัยคู่หน้า2ตำแหน่งอีกทั้งความปลอดภัยพื้นฐานก็ครบครันได้แก่ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ซึ่งป้องกันปัญหาการลื่นไถลขณะเบรกถ้าหากลูกค้ารีบไปส่งของและขับรถด้วยความเร็วและเกิดการเบรกกระทันหันระบบนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ล้อล็อกระหว่างการเบรกค่ะยังมีระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS เป็นระบบการป้องกันการเหยียบคันเร่งและเบรกไปพร้อมๆกันซึ่งถ้าหากลูกค้าเผลอเหยียบไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะป้องกันไม่ให้รถพุ่งไปข้างหน้าค่ะแทนที่รถจะพุ่งไประบบนี้จะช่วยรถหยุดลงค่ะและที่พิเศษยิ่งขึ้นทาง ISUZU ได้เพิ่มระบบช่วยเหลือการขับขี่มาสำหรับ ISUZU โมเดลใหม่นี่เลยนั่นก็คือระบบควบคุมการทรงตัวเสถียรภาพระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันระบบพวกนี้นะคะจะช่วยให้ลูกค้าขับขี่ได้อย่างมั่นใจตลอดการเดินทางค่ะ
ผมฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยเนี่ยคือรถที่ผมต้องการเลยครับใช้เงินน้อยแต่ความปลอดภัยมากกว่าที่คิด และนี่คือรถคันแรกของเรา